สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินลมชมวิวนะคะ ดูดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆ ค่ะ พี่น้องคอยได้กล้องไหม <laughs> ว่าจะมารีวิวก็ยังไม่มีข้อมูล ไม่ไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ลูกเล่นมันเนาะว่ามันเล่นได้อหย่างแน่แจมๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นก็ชอบนะคะนี่ถ่ายวิดีโอที่นี่แล้วนะคะ โอกาสหน้าสิมารีวิวให้เบิ่งนะคะ เออ มันก็ดีงามอะค่ะ ต่อใจเพราะว่ามันเป็นของใหม่เนาะ นะคะ มีขาตั้งด้วยนะคะนี่เวลาทำคลิปวิดีโอก็ สะดวกค่ะ เขาบอกว่าผิวก็ปรับได้นะคะ ไม่ต้องใช้แอป <laughs> ปรับได้ทุกระดับ นะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนจะมารีวิวต่อนะคะ มากินลมชมวิวค่ะคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เออ ออกกำลังกายไปได้โต บรรยากาศนะคะ รอบๆ นี่คือสวนสาธารณะ ค่ะ เขาบอกว่าสายคอนเทนต์ต้องมี <laughs> นี่ค่ะ กล้องที่มีขาตั้ง ตั้งได้ทุกสถานการณ์ นี่ตั้งบนพื้นก็ได้นะคะ เล็กกระทัดรัด ถูกใจค่ะ สายคอนเทนต์ต้องมีนะคะ โอ้โห ดอกไม้สวยจังเลยอยู่ข้างหน้านู้น โอ้ ดอกไม้ยังสวยอยู่นะคะ เดือนกรกฎา นึกว่าเป็นเบิดแหละ พูดดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้ ผ้ายางส้มดอกไม้ก่อน ไม่ได้เอากล้องกันสั่นมาเลย ไม่กันสั่น เนาะเบิ่งดอกไม้งามๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยจังเลย เบิ่งดอกไม้ไปนำเด้อค่ะ Yai L ก็สิมาอัปเดตชีวิตหลังจากที่กลับมาเนาะ กลับมาจากเมืองไทยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ กะกะมาใช้ชีวิตคือเก่าหั่นล่ะค่ะ รับควันบุหรี่เหมือนเดิม แต่ว่าก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ค่ะ กะ ไม่ไป ชิดใกล้ กับสามีปานใดดอก กะย่างผ่าน <laughs> ก็ดูแลไปตามหน้าที่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบอกแล้วบ่ออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก เดี๋ยวนี้ก็สิได้ซื้อ สิได้สั่งซื้อเครื่องอัน ฟอกอากาศค่ะ มันอาจจะช่วยได้บ้างเนาะ ไม่มากก็น้อย หั่นละ เอาดีกว่าสิอยู่ซื่อๆ <laughs> ในบ้านเนาะ มันไม่ใช่บ้านเปิดโล่งนะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ มันเป็นแฟลตค่ะ มันเป็นแฟลต มันเป็นแฟลตบ่แม่นแฟลต <laughs> เว้าผิด ดูแลสามีก็ดูแลตัวเองไปนำ ตัวเองก็ป่วยยังไม่หายเนาะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษกะยังรักษาอยู่นะคะ กินยาติดต่อกันไปเรื่อยๆ เว้านำเลาหลายก็บ่ได้ เลาบ่ได้รู้จักคิดอิหยังเดะ สมองเลาไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายอะไรว่าซั่นเถาะไปซุมื้อนี้ แต่เลาก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะ เลาก็อาการทางสมองเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยสิเป็นแนวนั้น บ่แม่นเลาความจำเสื่อมเบิดเดะ เลาก็จำได้เยอะอยู่ ยายแอ๋วก็บ่อยากวินิจฉัยเนาะ บ่แม่นหมอ ขนาดหมอมาดูแล้วหมอก็รู้แหละว่าป่วย แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เดะล่ะ <laughs> เลาว่าเลาบ่ได้เป็นหยังเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดซั้น สิเอาเลาไปรักษาหรือ กะเลาว่าเลาบ่ได้เป็นหยัง นี่เลาก็เถียงคอเป็นเอ็นเนาะ หมอก็ว่าหมอแหละ หมอก็ต้องอยู่ซื่อๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นอกจากเราสิร้องเรียนว่าเราเดือดร้อนแรง ในอาการนี่ล่ะ อาการบ่ปกติของเลานี่ล่ะ เราต้องบอกว่าเราเดือดร้อน เดือดร้อนแรง เขาจั่งสิมาใส่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายแอ๋วก็บ่ยะ บ่ทันได้อยากเฮ็ดปานนั้น ก็ลิตนสงสารกันนี่ล่ะ เลาก็บ่ได้เว้ายากปานใด แต่เรื่องสูบบุหรี่นี่กับเรื่องซื้อหนังสือนี่ โอ๊ยค่ะ พูดยากค่ะ ฟังอยู่โอเคอยู่ แต่ว่าหั้งเฮ็ดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เว้าพื้นสามีผ่านดอกไม้นะคะ <laughs> เว้าพื้นสามีผ่านดอกไม้อีหลีค่ะ ก็เป็นความหนักใจอยู่ แต่ว่าก็ต้องอดทนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เว้าไปเว้ามาจ่มไปจ่มมาก็คือเก่าหั้นล่ะค่ะ เลาเว้าบ่ฟังความดอก บอกให้ออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก เปิดประตูหลังบ้านสูบก็บ่จ้า ฉันจะสูบอยู่นี่แหละห้องรับแขก บ่ปากบ่ติง เราเว้าอิหยังให้ก็โอเคเบิดนั่นนะ สิเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะเนาะ ก็ปลงแล้วล่ะค่ะ คิดว่ามันเป็นหน้าที่เนาะ <laughs> เออ หน้าที่ที่เราต้องเฮ็ดต่อไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายแอ๋วก็บ่ได้คิดอิหยังหลายดอก อืม พยายามทำใจให้สบาย อายุของเราก็เยอะแล้วนะคะ อาการป่วยของเราก็ดีขึ้น ก็อยากจะให้มันหายเนาะ บ่อยากเครียด มาออกกำลังกายกันค่ะวันนี้ เดินนะคะ เดิน หกสิบบวกต้องเดิน <laughs> ต้องเดิน ต้องวิ่งบ้างเนาะ อยู่แต่บ้านมันบ่ได้เด้ค่ะ สุขภาพไม่ดีนะคะ มาสวนสาธารณะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มารีวิวกล้อง แต่ว่าบ่ทันได้ใช้ยังไม่เก่งนะคะ ก็เลย นี่แหละ ลองถ่ายวิดีโอเบิ่งนะคะ <laughs> ว่ามันจะโอเคไหมเนาะ <laughs> ใต้ต้นสนบรรยากาศดีมาก มีหม่องเล่นบักลี่หลายๆพุ่นนะ อยากเป็นเด็กอีกไหมเนี่ย เออหม่องเล่นบักลี่อย่างเยอะเลยเด้ค่ะ ดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง เบิ่งดอกไม้อยู่นี่ละแปลงนี้ ดูรอบๆนะ คนเต็มเลย เพราะว่าแปลงดอกไม้มันมีเยอะมากเลยพูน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 หลายค่ะ โซนนี้นั่งได้ค่ะ เขาห้ามสุนัขเข้ามา ปลอดภัย มาเบิ่งความเขียว <laughs> ความสวยของดอกไม้แล้วก็ทำให้จิตใจอ่าสดชื่นขึ้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เห็นดอกไม้งามๆแล้วก็อารมณ์ดีโอ้ยจะแม่นสวยคัก สวยคักสวยแน่ สวย สวยแท้ สวยว่า เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันงามก็ต้องถ่ายแล้วถ่ายอีกนะเนี่ย นี่ค่ะ ธรรมชาติบำบัดนะคะเฮ็ดให้สดชื่นค่ะ จิตใจเบิกบานอย่างมากเลย กระรอกกะหลายหลายแต่ว่าบ่ได้เอาหยังมาให้มันกินเลยมื้อนี้ มันเลยวิ่งมาหาแล้วก็วิ่งหนีนะคะ กระรอกตัวนี้สองตัวสามตัวอยู่นี่ โอ้ย <laughs> ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกนี้ยิ่งสวยขอถ่ายด้วยหน่อยนะโอ้ย สวยอีหลี สีขาวด้วย หอมด้วย โอ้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 แฮปปี้สุดๆ <laughs> ดอกไม้สวย โนแมงบ้งนะคะ โนแมงบ้ง <laughs> บ่มีแมงบงบ่มีแมงบงอืมพูดอะงามบ่คะพ่อแม่พี่น้องอืมสวยมากๆเลย ถ้าอยู่เมืองไทยบ่กล้าเฟือเด้อค่ะ กลัวแมงบ้ง <laughs> สวยไหมคะ <laughs> เอามาฝากทุกคนค่ะค่ำแล้วล่ะค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ